ครับวันนี้เรา ก็เป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งของ dome กับแก้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าตอนนี้แก้วกำลังทำอะไรอยู่ครับ
It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you.
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาถ่ายพรีเวดดิ้งรอบที่ 3 แล้วค่ะ ก็ยังมีความตื่นเต้นอยู่เหมือนเดิม ก็กำลังรอเจ้าบ่าวเขาพร้อมอยู่นะ แล้วเราจะมาถ่ายรูปกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
Well, I know this little chapel on the boulevard we can go. No one
สำหรับ dome ถ้าให้นิยามตัวเองนะครับก็คือว่าอาจจะเป็นคนที่มีหลากหลายอารมณ์ก็คือสำหรับถ้าอยู่ที่บ้านเนี่ยก็อาจจะเป็นกับพ่อแม่หรือน้องสาวก็อาจจะเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูดนะครับส่วนถ้าออกมาเจอเพื่อนอาจจะเป็นคนที่ร่าเริงสนุกสนานอาจจะเกรียนทะเลนนิดหน่อย ส่วนถ้าอยู่ที่ทำงานก็อาจจะเป็นคนจริงจังแล้วก็เข้มในบางที
Don't say no, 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 no. Just say yeah, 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 yeah. And we'll go, go.
ถ้าใครมองแก้วเข้ามาเนี่ยร้อยทั้งร้อยก็จะบอกว่าเราเป็นคนเรียบร้อย เป็นคนที่ ใจดี รักเพื่อนนะคะ แต่ถ้ากับคนที่เราสนิทด้วยเนี่ย เขาก็จะรู้ว่าเราจะเป็นคนแบบขี้หงุดของขึ้นง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จะเป็นกับคนที่เราสนิทคือ dome เขาก็จะเจอบ่อย <laughs> แต่ถ้ากับคนภายนอกเพื่อนร่วมงานเราก็คีปลุกค่ะ เราจะเรียบร้อยในสายตาของทุกๆคน
I wanna marry you. Oh, I'll go get a ring, let the choir bells sing like ooh. So what you wanna do? Let's just run, girl.
ครั้งแรกที่เจอ dome นะคะ ก็คือมีน้องที่ทำงานนะคะ เขาก็จะแนะนำ dome ให้รู้จัก คือ dome เป็นเพื่อนของแฟนน้องที่ทำงานค่ะ แล้ววันหนึ่งก็นัดไปกินข้าวกัน ทำเป็นเหมือนแบบ ไม่รู้ว่าจะมีอีกคนนึงมาอะไรเงี้ย ก็กินข้าวกับน้องสองคน แล้วอยู่ๆเขาก็เดินเข้ามาเหมือนแวะมาหาน้องอะไรเงี้ยค่ะ
มีปุ้ยเป็นคน แนะนำให้รู้จักกัน ก็ได้ไปทานข้าวด้วยกัน หลังจากนั้นก็เนื่องจากว่าต้องกลับทางเดียวกันก็เลยนั่งรถไฟฟ้ามาด้วยกัน
Let the choir bells sing like ooh. So what you wanna do? Let's just run, girl. If we wake up and you wanna break up, That's cool. No,
ค่ะเรื่องที่แก้วเนี่ยจำเกี่ยวกับ dome ได้ แรกๆก็คือเขาอะเป็นคนที่ เหมือนแบบติดน้ำอะน้ำแบบน้ำหวานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเห็นเขาแรกๆอะเห็นเขาทีไรเขาจะต้องถือแก้วน้ำไว้ในมือตลอดเวลาเราก็ถามเขาแบบเออเป็นคนชอบกินน้ำหวานๆเนาะไม่ค่อยเห็นผู้ชายชอบกิน เขาก็บอกว่า คือเขาไม่ได้ชอบกินน้ำหวานๆเขาชอบกินน้ำเย็นชอบกินน้ำแข็งเราก็อ๋อเออเขาก็บอกว่าน้ำเขาอะไม่จะไม่ใส่น้ำตาลเขาเอาแบบไม่หวานเลยอาเอออืมโอเค
สำหรับ moment พิเศษนะครับที่คิดว่า คนนี้คือคนที่ใช่นะครับก็คือว่า จริงๆแล้ว มันอาจจะไม่ได้เป็นในลักษณะที่ เราเห็นแล้ว ปิ๊งหรือว่าเราเห็นแล้วคลั่งไคล้นะครับแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่อยู่ด้วยแล้ว สบายใจ อบอุ่นเย็นสบายนะครับซึ่งเราไม่เคยมีความรู้สึกนี้มาก่อนในชีวิต ครับ สำหรับถ้าถามว่าเมื่อไหร่ที่เราคิดจะขอคุณแก้วแต่งงานนะครับก็ เมื่อคบไปได้สักประมาณ2 ปีเราก็เริ่มรู้สึกว่าคนนี้ใช่แล้วก็ ด้วยความที่เราอยากจะมีครอบครัวอาจจะอยากมีลูกด้วยกัน
ถ้าพูดถึงช็อตขอแต่งงานเนี่ย ก็จะบอกว่ามันก็เหมือนไม่มีนะคะ คือเพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยเราก็คุยกันมาเรื่อยๆ dome ก็ถามแก้วว่าอยากแต่งงานเมื่อไหร่เราก็ตอบขำๆไปว่าก็เอาให้เร็วที่สุดเดี๋ยวมีลูกไม่ทันเพราะเราก็เริ่มอายุมากขึ้นละ เขาก็บอกว่าปีหน้าตอนปีที่แล้วอะค่ะเขาก็บอกว่าเอองั้นปีหน้าแต่งแล้วกันเนาะ เราก็โอเครับรู้อะไรเงี้ยแต่ไม่คิดว่าเขาจะหมายถึงปีหน้าจริงๆแต่ จนมาถึง เมื่อวันหนึ่งที่เขาก็บอกว่าเออเนี่ยเขาไปดูฤกษ์มาเขาไปกับที่บ้านไป วัดที่เขานับถือแล้วเขาได้ฤกษ์มาแล้วเราก็แบบ หึนี่คือการขอแต่งงานหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
สำหรับส่วนตัวผมคิดว่าการเซอร์ไพรส์ที่ดีที่สุดคือ การไม่เซอร์ไพรส์นะครับดังนั้น ตอนแรกเนี่ยก็คิดว่า เราจะเซอร์ไพรส์เขา ในการขอแต่งงานเขาโดยการไม่ขอแต่งงานแต่ว่า หลังจากที่ใกล้วันแต่งงานเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าทั้งเพื่อนเขาหรือเพื่อนเราเนี่ยก็มีแต่คนถามว่าเราโพสต์ขอเขาแต่งงานยังไงนะครับซึ่ง จนทำให้เรารู้สึกว่ามันก็เป็น moment ที่พิเศษที่ว่าผู้หญิงคงอยากจะมีครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับวันนี้เราก็มีเตรียมเซอร์ไพรส์มาให้แก้วเล็กๆน้อยๆนะครับก็เป็นดอกไม้กับลูกโป่งนะครับครับตามไปดูกันดีกว่าครับ ครับ ขอฟังไว้ตอนนี้แก้วก็กำลังถูกสัมภาษณ์อยู่นะครับก็เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
มาจากไหนเนี่ย ไอ้เธอซื้อมาเองเหรอ
ใช่
จริงเหรอ
นะเดี๋ยวนะ อะไรเอ่ย
โอ้โอ้
โอ้อะไรเอ่ย
โอ้ยเซอร์ไพรส์นะเนี่ย
แต่งงานกันนะ
To carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time.
แต่ด้วยความที่ เนื่องจากว่าเราก็เจอกันบ่อยนะครับ แล้วก็ เสาร์อาทิตย์ก็บางทีไปเที่ยวไปไหน มาไหนด้วยกันทำให้จะหาโอกาสเซอร์ไพรส์เนี่ยค่อนข้างยากนะครับ ด้วยความที่วันธรรมดาก็ทำงานประจำด้วยกันทั้งคู่ครับ ก็ ที่ว่ากว่าจะ มาแล้วก็ ปกติเนี่ยก็เป็นคนแต่งตัวสบายๆเราก็ไม่ค่อยได้ เสื้อยืดกางเกงยีนออกจากบ้านนะครับ ไม่ค่อยได้แต่งตัวออกไปไหนดังนั้นมันก็หาโอกาสยากที่ทุกอย่างมันจะพร้อมลงตัวนะครับ จน ที่ได้ มีการตกลงเรื่องว่าจะถ่าย presentation วันนี้นะครับ แล้วก็เกิดปิ๊งไอเดียว่ามันก็เป็นโอกาสที่ค่อนข้างเหมาะว่าเราเสื้อผ้าหน้าผมพร้อม โอกาสพร้อมมีตากล้องพร้อม แล้วก็เนื่องจากแหวนที่สั่งทำไว้ล่วงหน้าเนี่ยก็เสร็จพอดีก็เลยคิดว่าจะหาทางมาเซอร์ไพรส์เขาให้ได้ แต่ว่าวิธีการนั้นขออุบไว้นะครับ แล้วเจอกันในงานนะครับ บ๊ายบาย
Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, or barefoot on the grass, or listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. Though I don't deserve this, you look perfect tonight.